ไปอีกราย มิสเกรนด์คนดังเตรียมตัวลี้ภัยไปอยู่เคนนาดา ก่อนหน้านี้ฮาเลมิสแกรนด์เมียนมา 2020 ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองของเธอที่เต็มไปด้วยความรุนแรง โดยเธอพูดเรื่องราวดังกล่าวผ่านบนเวทีการประกวดมิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล และในเวลาต่อมาบอสณวัฒน์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ตอนนี้ฮาเลอยู่ภายใต้การดูแลของเรา โดยเราจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดพร้อมทั้งฟาดวลีเด็ดสิทธิมนุษยชนไม่มีพรมแดน S P O S SEC 0 2 E P O S ล่าสุด 28 กันยายน 2022 ณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ว่าอีกประมาณ 2 ชั่วโมงจากเวลาที่โพสต์ฮาเลมิสแกรนด์เมียนมา 2020 ที่องค์กรมิสแกรนด์และผมได้ดูแลมาตลอด 2 ปีเธอกำลังจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่เมืองโตรอนโตประเทศแคนาดาจากวันที่ประเทศของเธอมีการปฏิวัติรัฐประหารทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างทหารปฏิวัติ และประชาชนหนึ่งในนั้นคือฮาเลที่พยายามเรียกร้องประชาธิปไตย และเสรีภาพในขณะที่ถูกปฏิวัติที่ย่างกุ้ง และเมื่อมาเป็นตัวแทนประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2020 เธอก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นกล่าวว่าบนเวทีมีผลทำให้เธอไม่สามารถกลับประเทศได้จึงต้องอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยกับองค์กรมิสแกรนด์เพราะหลังลงจากเวทีทางการเมียนมาต้องการตัวเธอการต่อสู้เพื่อสันติภาพการยุติสงครามและการบำบัดผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสงครามถือเป็นเจตนารมณ์ที่มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเห็นความสำคัญและเรียกร้ององค์สิ่งเหล่านี้ในสังคมโลกมาโดยตลอดจวบจนเมื่อคืนวานหลังทางการเมียนมาใช้ความพยายามต้องการตัวเธอกลับไปลงโทษและยกเลิกพาสปอร์ต ก็เข้าสู่วิกฤตอีกครั้งเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในที่สุดความพยายามของทุกคนก็สำเร็จลง ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ประสานงานช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีโดยเฉพาะ UNHCR ที่เร่งประสานจนประสบความสำเร็จพวกเราได้ส่งเธอออกจากเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยขอให้ฮาเล่มีชีวิตใหม่ที่ดีในประเทศแคนาดาเป็นประชาชนที่ดีภายใต้สัญชาติใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยและเชื่อมั่นว่าเธอจะมีโอกาสได้กลับมาช่วยคนอื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปในอนาคต และคงได้พบกันอีกแน่นอนครับอาจจะแวะไปหาที่แคนาดาหรืออาจจะได้เห็นมิสแกรนด์แคนาดาที่ชื่อฮาเล่อีกครั้งบนเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลถึงแม้การเดินทางไปแคนาดาของเธอจะไม่มีอะไรติดตัวไปเลยสักชิ้นเดียวแม้กระทั่งเอกสารพาสปอร์ตก็ไม่มีแต่เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เธอมีติดตัวไป และมีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเสรีภาพขออภัยทุกท่านที่ช่วงที่เกิดปัญหาและต่อสู้ในการช่วยเหลือฮาเลไม่สามารถพูดถึงเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในทุกด้านจนกว่าเธอจะออกเดินทางเข้าสู่ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยและมีเสรีภาพอย่างแท้จริง โชคดีครับฮาน เล